สบายดีพี่น้องสบายดี โอ้ย เข้ายามหนาวแล้ว ช่วงนี้เข้ายามหนาว พ่อใหญ่กำลังต่อสายไฟเฮ็ดร้านหมอลำเรื่องว่าซั่น ดังบ้าน ต้นหมอกต้นไม้ เอาเข้ามาใน บ่อนนั่งสูบยาว่าซั่น พอได้นั่งสูบยายามหนาว ต่อสายไฟ ไฟมาใส่นี่พอได้เฮ็ดเตาฟิงเถอะว่ะ เตาฟิงแล้วก็เล่นหมอลำเรื่องอยู่หลังบ้าน by himself หลังจากกลับจากเที่ยวจากเล่น เที่ยวหลายมื้อหลายเล่นหลายมื้อหลายมื้อนี้วันอาทิตย์ใกล้สิไปการแล้วก็เลยว่าเฮ็ดเวียกก่อนจักหน่อยหนึ่ง ต่อสายไฟ แล่นสายไฟ พ่อใหญ่เฮ็ดเองเบิดซุแนว สากกะเบือยันเรือรบ เฮ็ดเองเบิด
บ่อยากจ่ายเงิน
เออบ่อยากจ่ายเงิน
ประหยัด
พ่อใหญ่เลาขี้เหนียว
<laughs> คิดดี
ขี้เหนียว
<laughs> บ่อยากจ้างผู้อื่น
ขี้เหนียวบ่อยากจ้างผู้อื่น อ้า โถ่ หลังจากนี้แล้วเลาสิเฮ็ดร้านหมอลำเรื่องว่าซั้น บัดที บัดสิเหงาเหงาพอได้เต้นผู้เดียว <laughs> เต้น อยากขึ้นเต้นก็เต้น อยากร้องก็ร้อง อยากรำก็รำผู้เดียว อ่า ยาใจเลาคือกาแฟ คือแก้ว แก้วเหล้า แก้วเบียร์ไปซั้น เว้าจนได้นี่เนาะ จนได้ อั่น น้ำลายเหี่ย คันเว้าเรื่องแก้วเหล้าแก้วเบียร์ กินกาแฟก่อน ต่อนี่ ต่อสายฟืนสายไฟจั่งซี้อันนี้ โอ้ย ฮอดอากาศหนาว บ่รู้ว่าต้นไม้ข้อยเบิ่งพี้ มาเบิ่งต้นไม้ต่อพี่น้อง ต้นไม้ข้อยก็ ต้นดอกคูณกับต้นใบขี้หูดข้อยสิอันนี้อยู่บ่ ต้นดอกคูณ ต้นใบขี้หูด อือ แล้วก็ต้น อ่า ใบยะนาง หวานส้น อ้าว อันนี้เบิดเท่านั้นแหละสิเอ้ย พี่น้องเอ้ย พอได้เป็นแก่อันนี้
เอาว่าตัวนี้หวานกินเบียร์
หวาน ตัวนี้นี่หวานแก้กินเบียร์ว่าซั่น อือ กินแล้วบ่เมาว่าซั่น เพราะว่ากิน กินเบียร์ในกระป๋อง อ่าโอเคพี่น้อง มาเบิ่งพ่อใหญ่เราต่อสายไฟ ยังสิแล้วยังอีกโดนอยู่ดอกสิแล้ว โอเค enjoy Sunday เด้อพี่น้องเด้อ
อืมก็ไปนะ
มื้ออื่นก็ไปด่าไปการละ สู่เวียกสู่งานต่อ ชีวิตของคนลาวต่างแดนบ่เท่านั้นแหละบ่ฮู้ว่าอยู่บ้านเฮาก็สิคือกันบ่ก็สิคือกันแหละเนาะแต่ว่าบ่บ่หนักหน่วงเท่าคนลาวในอเมริกา คนลาวในอเมริกานี่ สู้เวียกสู้งาน
Why?
อ้าวผิดกับยุงบัดนี้อ้าวพ่อใหญ่ <laughs> โอ้คนเฮาผิดกับยุงก็เป็น <laughs> ยุงยุงบัดนี้หนาวแต่บ่หนาวยุงก็มาตอมคนบัดนี้เอ้าโอเคตีกับยุงซะพ่อใหญ่เอ้ยโอเคเอา bye say bye ขอบมกขอบใจที่เบิ่งพ่อใหญ่เฮาเฮ็ดเวียกให้เราตีกับยุง Oh my god ตัวยุงใหญ่นึงโอเคเอา bye.